หยุดไอ้หนูเข้าไม่ได้
สวัสดีค่ะคุณลุง หนูขอเข้าไปหน่อยนะคะ
ไม่ได้ จะเข้าไปหาใครล่ะ
หาอิศวะอะค่ะ ที่เขาเป็นนักศึกษาแพทย์ เขาอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่เจ้าอ๊อฟอยู่ที่นี่แต่ว่าเจ้าอ๊อฟมันแสบแล้วมันเหี้ยมมากเลยจะบอกให้ฉันจะโดนด่าไปด้วยเพราะฉะนั้นไม่อนุญาตให้เข้าเข้าใจป่ะ
คุณลุงคะ นาช่วยหนูหน่อยนะคะ หนูความจำเสื่อมมา 5 ปีนะคะ คุณลุง บ้านก็ไม่มีให้กลับ พ่อแม่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครค่ะ คุณลุง อิศวะเป็นความหวังเดียวของหนูค่ะ นะคะ ได้โปรดช่วยหนูหน่อยนะคะ นะ
ก็น่าเห็นใจแต่ยังไงลุงก็ให้เข้าไม่ได้
นะคะ คุณลุง คือ คุณลุงชอบดื่มใช่ไหมคะ คุณลุงคะ ถ้าเกิดหนูจำได้เนี่ย ไม่ว่าที่บ้านจะทำบุญด้วยอะไร หนูจะยกให้ลุงหมดเลยค่ะ นะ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 คะ
ก็น่าสงสารอยู่เอาเป็นว่าฉันอนุญาตแล้วกัน
ขอบคุณค่ะคุณลุง เอาไปเลยค่ะสามลำ
อ้าว นู่นไงมานู่นแล้ว
เฮ้ย
นี่เธอ
ฉันจีนไงจำได้เปล่า
แกตัวแสบเธอมาทำไมอีกเนี่ย
ฉันแค่อยากจะพิสูจน์อะไรบางอย่างอะ
พิสูจน์อะไร นี่
โอ๊ย
ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
ก็จูบไง ฉันแค่อยากพิสูจน์อะไรบางอย่างอะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับฉัน
ก็ คราวที่แล้วเรา จูบกันไง ฉันแค่อยากพิสูจน์อะ ว่าเวลาที่ฉันจูบนาย
ไป
ไม่ไป
จะไปที่ไหนก็ไปเลยไป
ไม่ไป
ไม่ไปใช่ไหม งั้นฉันไปเอง
อ้าว เฮ้ย นายมาให้ฉันจูบก่อนแล้ว